อวปลดล็อกปลดล็อกสองหลักสูตร Sandbox
อือฮึ
เรียนทฤษฎีพร้อมปฏิบัติจริงนะครับ วันนี้ก็ศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและการนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะครับ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการพิเศษเฉพาะเรื่อง ด้านการส่งเสริมนวัตกรรมการอุดมศึกษา ซึ่งได้รับมอบหมายจากสภาการ สภานโยบายการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช
ค่ะ
ให้อนุมัติหลักสูตร Sandbox หลักสูตรใหม่เพิ่มเติมสองหลักสูตร คือ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันนี้หลักสูตรนี้ก็ตั้งเป้าผลิตกำลังคนในกลุ่มวิศวกรคอมพิวเตอร์และ เทคโนโลยีดิจิทัล หนึ่งพันสองร้อย คน นี่แหละครับจุดเด่นหลักสูตรนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้นิสิต ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพผ่านการฝึกงานสม่ำเสมอทุกชั้นปี
อืม
คือเรียนทฤษฎีและของแต่ละชั้นปีจบก็จะได้ฝึกงานทุกปี โดยจะได้รับประกาศนียบัตรหรือ Certificate นะรับรองรายภาคการศึกษา
ค่ะ
อันนี้ก็หมายความว่าเมื่อเรียนจบแต่ละชั้นปี นักศึกษาสามารถออกไปประกอบอาชีพได้ด้วย โดยสะสมหน่วยกิตไว้ในคลังหน่วยกิต เมื่อพร้อมกับมาเรียนก็สามารถมาเรียนต่อได้ทันที รวมทั้งใช้เทคโนโลยีออนไลน์ในการสอนทำให้สามารถรับรองนิสิตได้จำนวนมากขึ้น และใช้โจทย์จริงจากภาคอุตสาหกรรมในการทำโครงงาน และในอนาคตยังสามารถใช้ประโยชน์จากมาตรการ Thailand Plus Package
อืม
ในการจับคู่ตำแหน่งงานให้นิสิต มีงานทำทั้งในระหว่างเรียนและก็หลังจบการศึกษา การให้สิทธิประโยชน์ทางการภาษี กับสถานการณ์ประกอบการสำหรับการจ้างงานบุคลากรอีก หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งกระทรวงอวใช้เป็นต้นแบบเพื่อขยายกำลังการผลิตด้าน ผลิตกำลังคนด้านดิจิทัลในกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลการบินและโลจิสติกส์ หุ่นยนต์ยานยนต์แห่งอนาคต
อืม
อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ
ค่ะ
การท่องเที่ยวกลุ่มผู้มีรายได้สูงและเชิงคุณภาพ ซึ่งมีความต้องการบุคลากรรวมมากถึง สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้า คน
อืม
อีกหลักสูตรหนึ่งนะที่อนุมัติหลักสูตร Sandbox ก็คือการจัดการบัณฑิตสาขาวิชา การจัดการการบินนานาชาติ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหรือมทรตะวันออก นะนี่อยู่ที่ชลบุรีนะ
ค่ะ
เพิ่มการผลิตกำลังคนในกลุ่มพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอันนี้ผมเคยไป
อืม
จุดเด่นของหลักสูตรนี้เป็นการจัดการการศึกษา ร่วมกับภาคผู้ใช้บัณฑิตอย่างเข้มข้นใช้ผู้สอนที่มีประสบการณ์ในสายงานอีกทั้งหลักสูตร มาตรฐานระดับสากลได้รับ การรับรองจากองค์การการบินนานาชาติ พร้อมประกาศนียบัตรบัณฑิตทุกคนจะได้รับการจ้างงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยังเปิดโอกาส ให้กลุ่มนักศึกษาปีที่สามที่สี่จากหลักสูตรอื่นสามารถเข้ามาศึกษาและได้รับปริญญาใบที่สองหรือ double degree ได้โดยโดยทั้งสองหลักสูตรที่ได้รับอนุมัตินี้ สามารถใช้ สามารถให้สถาบันอุดมศึกษาอื่นใช้เป็นต้นแบบในการดำเนินการใน ลักษณะเดียวกันได้
อืม
สรุปก็คือดร.อเนกบอกว่าหลักสูตร Sandbox ที่ผ่านการอนุมัติ ส่งผลต่อการพัฒนากำลังคนที่ตรงกับความต้องการของประเทศอย่างรวดเร็ว และเป็นจำนวนมากยังช่วยพัฒนาทักษะในสาขาอาชีพที่จำเป็นในอนาคตได้ให้กับนักศึกษาด้วย
ค่ะ
สามารถเข้าไปเสริมความต้องการของภาคอุตสาหกรรม ได้ทันที
อืม